เอาละครับไหนๆเราก็มาแล้วครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดี ทั้ง11ท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ เราได้มาไลฟ์สดเป็นวันที่2อย่างต่อเนื่องที่สนามของสาทรครับ ในย่านของฝั่งธนวันนี้เราจะเจอกับเมนูที่ค่อนข้างที่จะ ถือว่าเป็นความฟิตของเจ้านาวินนัดล่าสุดครับ เจอกันกับจอมเก่ามากประสบการณ์อย่างทางด้าน ของฉายาเจ้ายุงลายครับแท็กซี่พระราม3นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันได้เลยเราจะได้เห็นฟอร์มล่าสุดของเจ้านาวินครับ เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟแปรแรกข้ามครับไม่น่าจะสนหัวลูกแรกนะเสิร์ฟแปรแรกข้าม12แต้ม12แต้มหรือ9แต้มรอสักครู่นะฮะ นะครับรอสักครู่ว่ากี่แต้มนะครับ เจ้านาวินวันนี้นี่ย้อมผมทองมาเลยนะครับใส่เสื้อเบอร์12ยืนคู่กับจอมเก่ามากประสบการณ์อีกคนหนึ่งครับ หนุ่มชาวจังหวัดจันทบุรีคือเจ้าท็อปจันทร์ครับ ใส่ กางเกงสีดำถอดเสื้ออยู่ฝั่งซ้ายมือผู้บรรยายครับ วันนี้ครับที่11แต้มครับ เอาละครับเริ่มเลย น่าจะอยู่ฝั่งละ ประมาณ800นะครับนะประมาณนี้นะครับ วันนี้ตัวยกครับเจ้าเก่าเจ้าประจำเหมือนเดิมครับ ใส่เสื้อไทยแลนด์เสื้อสีเทาเข้มครับคือ ทางด้านของกระติ๊บน้อยพระราม2ครับเป็นตัวยกหลัก11แต้มพอนะครับ แต้ม 1-0 ครับ ยกด้วยซ้ายเลยครับแท็กซี่โอ้ย แท็กซี่ลูกนี้ฮะ ถือว่าเตะทั้งวันครับเหนื่อยมาก2-0ครับ ดูครับแท็กซี่ นี่ฮะเตะกดได้เหมือนกันครับ ถือว่าอันตรายนะครับสวัสดี FF ครับ F ดินแดงครับ0-2ครับ นาวินถือว่า ขาดซ้อมไปเยอะนะครับ เราต้องหลบนะครับ <laughs> แต้ม 2-0 ครับแท็กซี่ เปิดสวยครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ฮะ แท็กซี่วันนี้ครับเหนื่อยครับทั้งวันเลย แต้ม 3-0 เลยฮะ ออกหลังครับ เส้นชัยกันที่11แต้มนะครับ ท็อปจัดเปิดด้วยหลังเท้าครับนาวิน โอ้โหนี่แหละครับ จังหวะของเจ้านาวินนี่ก็ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกแหละครับเจ้าตัวไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ1-2ครับ นาวินครับ ต้องพยายามที่จะหลบครับ <laughs> นาวินนี่ก็ อดีตเดี่ยวแปรข้ามฟรีในระดับประเทศไทยแหละครับสำหรับเจ้านาวินส่วนเจ้าท็อปจันนี่เคย เก็บตัวทีมชาติมาแล้วครับ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ถือว่าฟิตเลยครับ ดูฮะ แต้มตอนนี้อยู่ที่4-1ครับ เสิร์ฟดีครับ ลูกเสิร์ฟของนาวิน 5-1 ครับ เอาละครับแท็กซี่ นี่ฮะเตะกดได้เหมือนกันนะครับ แท็กซี่นี่ก็ถือว่าใช้ได้เมื่อคืนในการข้ามหัวข้ามแปรเจ้าตัวในแพ้ทางฝากฝั่งของเจ้าท็อปจันมานะครับ เรามาไลฟ์สดเป็นวันที่2อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้เรามาดูฟอร์มของเจ้านาวินยืนคู่กับเจ้าท็อปครับ เสิร์ฟแปรแลกข้ามครับกับทางด้านของแท็กซี่ พระราม3แท็กซี่พระราม3วันนี้นี่เป็นตัวยกหลักครับ เป็นคู่ buddy กันเลยคือ กระติ๊บน้อยพระราม2ครับเป็นตัวยกหลัก แต้มตอนนี้อยู่ที่ 2-5 เข้าเจ้านาวินแล้วครับ ร่างกายยังไม่มาครับสำหรับเจ้านาวิน หลังจากฟอร์มล่าสุดที่เจ้าตัวไปเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับเข่งบ้านพระขำที่สนามเสรีไทยช่วง 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยเจ้าตัวก็ ถือว่า drop ฟอร์มลงไปเยอะนะครับ นะฟอร์ม drop ลงไปเยอะ นาวินครับเปิดด้วยซ้ายสายนิดเนี่ย ห่างเยอะครับนาวิน ยังเตะได้ครับ โอ้ความฟิตของนาวินวันนี้ เจ้าตัวย้อมผมสีทองนะครับ วันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับโดยแฮมน้อยและจุดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามสวัสดีไปยังทุกท่านด้วยนะครับทั้ง58ท่านนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่2อย่างต่อเนื่องฮะเราไลฟ์สดผ่านเพจเลย นะครับหลังจากโควิด ที่ เกิดขึ้นในวงการเซปักตะกร้อเราก็พักประมาณ2สัปดาห์ครับนะเราก็มาเริ่มต้นไลฟ์สดอีกรอบครับ นี่ฮะลูกเสิร์ฟ นาวินครับ โอ้โหลูกเตะจัดมากครับนาวิน โยงด้านหลังเลยครับ นี่ฮะ
โหลได้นี่ กินเหล้ามากับมาตีหาตีเพราะอะไร เขาไม่แก้เฉย
นี่ฮะ อุ้ยนาวินครับสายนิดครับ มาหรือเปล่าเอ่ย เอาเลยครับแท็กซี่ มาเลยครับ ลูกนี้ โอ้โหเกมยกตัวนี้ของกระติ๊บน้อยพระรามสองนี่ค่อนข้างที่จะจังหวะขาดหายไปนะ ขาดเยอะครับห่างเยอะเลยเตะการเตะค่อนข้างที่จะลำบากครับ เข้าช่องด้านกลางครับ แท็กซี่ นี่ฮะ จังหวะโล่งๆเลยเจ้าตัวก็ถือว่าเตะได้นะฮะ ประสบการณ์สูงครับเจ้าแท็กซี่คนนี้ จอมเก่ามากประสบการณ์เหมือนจะไม่เป็นแต่เป็นนะ เปิดด้วยซ้ายครับนาวินเฉียง45องศาครับ เข้าช่องด้านกลางอีกแล้วครับ โอ้โหเตะจัดมากครับ ลูกนี้ไง เปิดด้วยซ้ายครับ นาวินเอ้าแท็กซี่หล่นไปนิดนึงครับ โอ้โห แท็กซี่ แต้มเท่าไหร่แล้วครับแต้ม ตอนนี้อยู่ที่3-5นะครับ11แต้มพอนะครับกับเส้นชัยนี้ เข้าด้านกลางอีกแล้วครับ ท็อปครับ โอ้ยลูกนี้นี่แหละครับคือปัญหาของเจ้านาวินครับ เจ้าตัวนี่ไม่ถนัดยืนคู่นะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่4-5 ฟอร์มถือว่ายังไม่ 100% นะครับน่าจะร่างกายน่าจะอยู่ที่ 60% นะสำหรับเจ้านาวิน 5-4นี่เปิดด้วยขวาครับ ถอย45องศาเอาเนี่ย ผมต้องยอมรับว่าจังหวะของเจ้าแท็กซี่เนี่ย ถามว่าชัดเจนเท่ากับนาวินไหม ถ้านาวินเนี่ยฟิตจริงๆเนี่ยแท็กซี่ก็สู้ไม่ได้แหละครับ แต่วันนี้อาศัยนาวินไม่ฟิตครับ พยายามตรวจสอบความฟิตของตัวเองครับจังหวะของเจ้านาวินนี่ฮะ ท็อปจันก็ไม่ถึง 100% นะครับความฟิตเอ้าจังหวะนี้ บทจะโล่งครับไม่โล่ง คู่นี้ชิงกันราคา800 บาทเลยนะฝั่งละ800นะครับ เราไม่ได้เขียนราคาข้อความเข้าไปนะครับ ถือว่าเป็นการซ้อมได้ราคานะ ขวาสุดครับนาวินนี่แหละ ถอยมาครับ จังหวะของเจ้านาวินครับ เจ้าตัวนี่เกือบจะขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งในระดับประเทศไทยได้แล้วนะครับ โดนฟอร์มที่ร้อนแรงของเก่งบ้านมะขามช่วง 3-4 ปีที่แล้วนี่ถือว่าฟอร์ม drop ลงไปเยอะครับ
ประเทศไทยได้ไหมเนี่ยแท็กซี่เนี่ย
<laughs> ถือว่าฟอร์ม drop ลงไปเยอะแต่ไม่เป็นไรครับ เพจบางกอกตะกร้อ Official พร้อมที่จะนำเสนอทุกรูปแบบแล้วครับในการกลับมาของ ทางด้านของนักกีฬานะครับ นะฮะอยากให้ฟิตอย่างต่อเนื่องครับ เราพยายามนำเสนอด้วยกันครับกับผ่านเพจบางกอก
300อยู่เลย
ตะกร้อ Official นะฮะ
2-1 ทำงาน
สวัสดีคุณเด็กเสเพด้วยนะครับ วันนี้ไม่ไปไลฟ์สดที่สนามพุทธบูชา ซอย39ครับไม่แอดมิน วันนี้มีไปไม่ยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิดรอการยืนยันจากทางด้านของผู้บริหารสนามนะครับขอบคุณในการแชร์ของเด็กเสเพด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูฟอร์ม การเก็บตัวความฟิตของเจ้านาวินกับเจ้าท็อปครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่7-5ครับ นาวินครับ ล็อกได้หรือไม่ฮะ โอ้โห โอ้ย โอ้ยหงายเก๋งเลยฮะลูกจังหวะเมื่อสักครู่โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยพื้นเปียก เดี๋ยวกลัวอะไรฮะเมื่อกี้เดี๋ยวจะถามก่อน เอาเลยครับเมื่อกี้เล่นทะลุหงายเก๋งเลยฮะโอ้ย โอ้ยเจ้าตัวฮะ ถึงกับเอา
เนี่ยเมื่อกี้เกมเท่าไหร่วะ11นะ
ลูกนี้ครับเมื่อสักครู่ โอ้โหอังเกิลใครเอ่ย เอาเลยครับลูกเตะเมื่อสักครู่ครับของเจ้านาวิน โยงด้านหลังอีกแล้วครับ นี่ฮะ มีทุกอย่างจริงๆของเจ้ายุงลายคนนี้ครับ เจ้าตัวนี่เคยไปอยู่ที่ สนามพุทธบูชาประมาณ1ฤดูกาลนะเก็บตัวซ้อมตรงนั้นนะครับ เจ้าตัวไปเจอกันกับ แซกสาย3มาแล้วนะครับ ป๊อกเดียวนะครับ ไม่ใช่ไม่เป็นนะครับเอาเรื่องเหมือนกันนะครับฟอร์มของเจ้าแท็กซี่คนนี้ ดูครับ โอ้ยมาครับจังหวะนี้เอานาวินครับ โอ้โหจังหวะนี้ อุ้ย การเตะครับ แท็กซี่นี่คือถือว่าโฉบได้เตะจริงๆฮะ สอดตัวขึ้นเตะง่ายๆเลยครับจังหวะเมื่อมันไกลแล้วครับ ความฟิตถือว่าใช้ได้ครับแท็กซี่คนนี้ จังหวะไม่น่าจะมาครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่6เท่าครับ11แต้มพอนะครับ ซ้ายสุดนาวินครับเปิดด้วยซ้ายเจ้าตัว เสิร์ฟแปรและข้ามแต่ฝ่าเท้าเจ้าตัวชนะที่เสรีไทยมาแล้วนะครับชนะทางด้านของเจ้าหนึ่งบางชัน นะครับที่สนามเสรีไทยครับ ในอดีตก็ถือว่ามีความฟิตที่สุดแหละครับ เจ้าเบอร์12นาวิน KBP คนนี้ ส่วนเจ้าท็อปจันนี่ก็ประสบการณ์ก็สูงอยู่แล้วครับ ราชาแก้มบุ๋มเกมเสิร์ฟฟรีสไตล์นี่ไม่ต้องห่วงครับนะฮะ มีความหลากหลายทางด้านความสามารถครับสำหรับ เจ้าท็อปจัน ส่วนกระติ๊บน้อยพระราม2ครับเป็นนักตะกร้อเชิงเกมรับและเกมทำครับ สไตล์ยืนคู่ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ เจ้าตัวในแมตช์ใหญ่ๆช่วง ต้นปีที่แล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ย เดี๋ยวแปรข้ามฟรีกับฟลองอุดรมาแล้วนะครับที่สนาม ของรามอินทราซอย40นะฮะ ล่าสุดเจ้าตัวนี่ก็ได้ไป ศึกษาวิชาที่เมียนมาครับ ช่วงประมาณกลางเดือนที่แล้วครับ ฟอร์มของกระติ๊บก็ยังมาตรฐานอยู่นะ ฟอร์มโดยรวม ทีเด็ดก็คือการเสิร์ฟ แปร ข้ามด้วยฝ่าเท้านะครับเป็นอาวุธหลักของเจ้าตัว ข้ามหัวแปรก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนแท็กซี่เนี่ย เป็นตัว ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดชุดรับแขกของสะพานภูมิพลในยุคอดีตเริ่มแรกที่บูมนะฮะ เอาละครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่แต้ม แต้มตอนนี้อยู่ที่6-7ครับ ตัดในสายเอาเจ้าท็อปครับห่างเยอะฮะ นาวิน
ผมถามหน่อยว่าไอ้เนี่ย ไอ้ต้นมันไม่มี
ลูกดีครับ เตะจัดครับ
เตะทำไมเยอะแยะแต่ก็ถ้าเตะเยอะผมก็ต้องของเต็มก็เหนื่อยเจ็บตัว ไป ข้างในแล้ว3-2ไป2-3 2
แต้มตอนนี้อยู่ที่6-7ครับ สายสุดเจ้านาวินครับตักด้วยซ้ายเลยครับถอย45องศาครับเอ้า โอ้โหคือจังหวะของนาวินเปิดด้วยซ้ายนี่สายนิดนะแต่เจ้าตัวเนี่ย การเคลื่อนที่ของเจ้าท็อปครับเปิดด้วยซ้ายมาเข้าจุดนัดพบครับถือว่าเตะดีฮะจังหวะเมื่อสักครู่7-6ครับล็อกกันนานครับลูกนี้ นี่ฮะมองทันแล้วครับ มาครับ กระติ๊บครับ แลกได้เลยครับ ไม่ธรรมดานะเจ้าตัวต้องบอกว่าไม่ธรรมดาคนนี้
ทีแล้ว
สายมาครับ นาวิน การเตะของเจ้านาวินเนี่ยถามว่ากระโดดสวยไหมเจ้าตัวนี่กระโดดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ยังไม่เป็นการลูกห้อยหัวนะครับ แต่ก่อนอดีตการก่อนก็เจ้าตัวก็ มาแข่งขันกันที่นี่เลยครับมากับ เตยซัมติงครับอดีตทีมชาติชุด 2-2 ในระดับประเทศไทยนะ เป็นตัวยกของเตยซัมติงเลยครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่8-6ครับ11แต้มพอนะครับ แต้มอยู่ที่6-8ครับ ตักด้วยซ้ายสวยครับเฉียง45องศา ใครจะไปรับครับอย่างนั้น8-6ครับ เปิดด้วยเข่าครับ หมุนตัวเลยครับลูกนี้แท็กซี่ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับแท็กซี่ครับจัดระเบียบร่างกายได้ดีฮะ คือ มันจะล้นแหล่ไม่ล้นแหล่แล้วครับเจ้าตัวเตะได้ครับ เอาเลยครับเปิดด้วยขวาครับ8-6 6-8ครับ โอ้จังหวะเกมรับของกระติ๊บนี่พยายามที่จะบีบเกมรับ ช่วยจังหวะการเปิดของ ทางด้านแท็กซี่เลยครับเมื่อสักครู่ วันนี้เราจะได้เห็นฟอร์มเทพโยหรือเปล่ารอสักครู่นะฮะ ถ้าเทพโยลงเตะเราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ใครเป็น FC ของเทพโยฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลย นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดผ่านเพจครับ บางกอกตะกร้อ Official วันนี้เราดูคู่ของเจ้านาวินครับ เจ้านาวินยืนคู่กับ ทางด้านท็อปจันทร์ เจอกันกับแท็กซี่พระราม3และกระติ๊บน้อยพระราม2ครับ นะ เสิร์ฟแปรครับ แลกข้ามระหว่าง นาวินแลกข้ามกับทางด้านแท็กซี่ครับ11แต้มพอ นี่ฮะเตะได้นะครับ เจ้าสิเตะอยู่ป่ะ เตะเดียวแปร เดียว เสิร์ฟแปรข้ามหัว กับใคร เทพโยใคร แล้วคุณกับใคร อ๋อน่าดูน่าดู เปิดด้วยหลังเท้าครับ รอสักครู่นะฮะเทพโยน่าจะได้ลงนะครับลงต่อไปเลยไหม นะครับเทพโย เสิร์ฟแปรและข้ามหัวข้ามแปรนะครับกับเจ้าบ้านครับค่ายของสาทร นะครับใครที่เป็น FC ของเทพโยครับ น่าจะได้ลงนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะฮะจบจากคู่นี้เราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ลูกนี้ครับเอาเปิดด้วยหัวง่ายๆครับ เอาเลยครับแท็กซี่สายเลยฮะโอ้ยเตะได้ครับ โอ้โหเมื่อสักครู่ครับ โอ้โห จังหวะเกมรับของนาวินเมื่อสักครู่ครับตักด้วยหลังเท้าเลยฮะ จังหวะที่สองเปิดด้วยไปครับเตะเลยฮะ หลงเลยครับจังหวะนี้ ช็อกไปดื้อๆเลยครับจังหวะเกมรับครับวันนี้ โอ้โห นาวินครับ ประสบการณ์ดีจริงๆเลยฮะ ความฟิตยังไม่มาแต่ประสบการณ์มีครับนาวิน แต้ม รอสักครู่นะไม่มีกรรมการนะครับเถื่อนจริงๆนะครับเถื่อนไม่เถื่อนไม่มีกรรมการครับวันนี้ นะ เดี๋ยวสอบถามสกอร์ก่อน นะครับเถื่อนครับ เถื่อนไม่เถื่อนจนไม่มีกรรมการแล้วครับ โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหโน้มตัวเปิดด้วยหลังเท้าครับจังหวะของกระติ๊บน้อยพระรามสองครับถือว่าเบสิกดีฮะ เข้าด้านซ้ายครับ นาวินเนี่ย เอาละครับเกิดความผิดพลาดแล้วครับ แต้มครับ7-10ครับ ลูกนี้ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่7-10นะครับ นะ11แต้มแค่นั้นพอนะครับ ฝั่งท็อปจันแล้วก็นาวินได้10แต้มครับส่วนฝั่งของ ทางด้านแท็กซี่แล้วก็กระติ๊บน้อยพระราม2นี่ได้แค่7แต้มครับห่างกันที่3แต้ม11แต้มพอครับกับเส้นชัยนี้ คู่ของเทพโยจะได้ลงหรือเปล่ารอสักครู่นะครับ ถ้าเทพโยลงเราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับใครเป็น FC ของเทพโย เทพโยยืนคู่กับกระติ๊บน้อยพระราม2นะครับน่าจะใช่นะ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาด จะได้ดูหรือเปล่าเอ่ยรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เรียบร้อยไปแล้วครับ ผลปรากฏว่า ทางด้านของท็อปจันครับชนะด้วยสกอร์11ชนะด้วยสกอร์11-7คว้าเงินรางวัลเน็ตเซตแรกไปของ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเราตัดคลิปก่อนเขาแก้กันนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดด้วยขอบคุณครับ